สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำตำกล้วยใส่มะม่วงค่ะ ค่ะก็จะมีกล้วยดิบ มีมะม่วง มีกุ้งแห้งกระเทียมตะไคร้มะเขือมะนาว น้ำปลาร้าน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขามเปียกชูรสพริกแห้งกระเทียมลงมือทำเลยค่ะ ค่ะก็จะสับมะม่วงค่ะ ซอยลงแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ซอยสั้นๆค่ะ ใครจะซอยลงครกเลยก็ได้นะคะ ค่ะ กล้วยก็เหมือนกันค่ะ หั่นสั้นๆค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นมะเขือค่ะ ฝานลงแช่น้ำไปเลยค่ะ ค่ะ ซอยตะไคร้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นมะนาวค่ะ ก็จะใส่ทั้งเปลือกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราใส่มะม่วงน้ำมะขามเปียกแล้วนะคะ อาจจะเปรี้ยวเกิน เดี๋ยวเติมทีหลังค่ะ ค่ะ จากนั้นนำตะไคร้พริกจินดาแห้ง กุ้งแห้ง กระเทียม ลงไปโขลกเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้โขลกง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่กล้วยมะม่วง มะเขือลงไปเลยค่ะ ตำให้เขา แหลกนิดนึง แหลกมากแหลกน้อยแล้วแต่เราเลยนะ ค่ะจากนั้นปรุงเครื่องค่ะน้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา มะนาวค่ะหั่นเป็นซีกเล็กๆนะคะ ใส่ทั้งเปลือกเลยมะนาว ค่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมดูค่ะ กำลังพอดีเลยค่ะ น่าทานมาก ตักใส่จานค่ะ ค่ะโรยกุ้งแห้งค่ะ เม็ดมะม่วงสักเล็กน้อยค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ เพื่อความมัน นัว เรียบร้อยค่ะ ค่ะตำกล้วยใส่มะม่วงใส่กุ้งแห้งพร้อมเสิร์ฟค่ะค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ